บลิงทั่วโลกเฮ BLACKPINK ประกาศข่าวดีในรอบ เจ็ด เดือน ข่าวดีล่าสุดของสี่สาว BLACKPINK ที่ทำบลิงทั่วโลกเฮ เมื่อมีรายงานว่าจะมีจัดงานแฟนมิทติ้งครบรอบ แปด ปีของ BLACKPINK ใครก็ตามที่มีสมาชิกแฟนคลับทั่วโลกสามารถเข้าร่วมได้ โดยโพสต์จดหมายจากแฟนๆ ภาพวาด รูปภาพ และอื่นๆ โดยใช้แฮชแท็ก our area with blink แฟนๆ สามารถโพสต์ผลงานได้ตั้งแต่วันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบหก กรกฎาคม และผู้ชนะจะได้รับแจ้งในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สถานที่และเวลาของงานแฟนมิทติ้งจะประกาศในภายหลัง โดยจะเป็นการรวมตัวกันครบ สี่ คน เป็นครั้งแรกหลังจากที่สาวๆ หมดสัญญากับทาง วาย จี Entertainment จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามและเป็นกำลังใจ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ